วันนี้ผมมีโอกาสได้อ่านบทความของนักข่าวฝีมือดีของมาก้าอย่างปาโบโปโลนะครับเขาเขียนในบทความล่าสุดของเขาโดยใช้ชื่อว่าวินิซิอุส contra วินิซิอุสนะครับเนื้อหาบทความเป็นการตั้งคำถามเกี่ยวกับทัศนคติบางอย่างของวินิซิอุสจูเนียร์ว่ามันอาจจะเป็นศัตรูตัวฉกาจที่ทำให้วินินั้นไม่สามารถที่จะก้าวไปสู่ฝั่งฝันของตัวเองอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะครับทั้งนี้ในช่วง ห้า เกมหลังสุดเนี่ยวินิซิอุสจูเนียร์มีส่วนร่วมกับเรอัล มาดริดน้อยมากครับลงสนามเพียงแค่ สิบสอง นาที ส่วนที่เหลือนั้นเป็นการติดโทษแบนอย่างในเกมนัดสุดท้ายของรอบลีกเฟสแชมเปี้ยนส์ลีกที่ทีมบุกชนะแบรสการันตีการเล่นเพลย์ออฟวินิซิอุสจูเนียร์ก็พลาดเพราะว่าติดโทษแบนขณะที่ในเกมที่มาดริดบุกชนะลาสปามัสสี่ประตูต่อหนึ่งบุกชนะเรอัลบายาโดลิดสามประตูต่อศูนย์เนี่ยนะครับวินิซิอุสจูเนียร์ก็พลาดการลงสนามเนื่องจากว่าติดโทษแบนเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามนะครับปาโบโปโลได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าในช่วงเวลาที่มาดริดขาดหายวินิซิอุสจูเนียร์ไปเนี่ยนะครับนักเตะอย่างคลียน เอ็มบัปเป้โรดริโก้จู๊ด เบลลิงแฮมหรือแม้แต่บราฮิม ดิอาซเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีพาทีมทะยานไปข้างหน้าด้วย dynamic ที่น่าสนใจมากๆอย่างไรก็ตามวินิซิอุสพ้นโทษแบนกลับมาเขายังคงเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าสถานการณ์นี้ยังคงเกิดขึ้นไปเรื่อยๆและมาดริดรู้สึกว่าการขาดวินิซิอุสจูเนียร์นั้นไม่ใช่ผลกระทบร้ายแรงอีกต่อไปเมื่อนั้นแหละครับต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่อันตรายจริงๆสำหรับวินิซิอุสจูเนียร์ครับ